ความคึกคะนอง
เคยเจอเคสที่แบบ หนักๆเลยไหมเอาละตอนนี้ผมนั่งอยู่คุณหมออีกหนึ่งท่านนะคุณหมอฟรีนะ
สวัสดีคร
ผมัเนี่ยอยากให้คุณหมอเนี่ยช่วยเตือนกับบุคคลผู้ชายที่
บ ครับผม
รู้เท่าไม่ถึงการจะไปเพิ่มขนาดด้วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็ต้องมานั่งรักษาเหมือนในเรือนจำเนี่ยผมเจอเยอะมากเลยคนที่ไปฉีดด้วยน้ำมันมะกอกบ้างวัสลีนบ้างสุดท้ายออกมาเน่าต้องมานั่งรักษาเสียค่าใช้จ่ายทุกข์ทรมานเชิญครับ
ครับก็การฉีดพวกสารเพิ่มขนาดนะครับที่แบบเป็นสิ่งแปลกปลอมนะครับหลักๆเนี่ยคือเกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการเนาะส่วนใหญ่ใช้การแบบพวกการทำด้วยความคึกคะนองเพื่อนฉีดให้หรือว่าคนรู้จักฉีดให้อย่างเงี้ยครับตอนนั้นก็คือเหมือนเป้าหมายก็คือเหมือนทำสนุกสนุกขำๆนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ ระมัดระวังเรื่องผลกระทบที่ตามมาได้เท่าที่เจอบ่อยๆเลยก็คือฉีดเป็นพวกสารแปลกปลอมอย่างเช่นพวกยูนิซานนะครับน้ำมันมะกอกอันนี้สองอย่างนี้เจอบ่อยมากๆนะครับแล้วก็อาจจะมีอย่างอื่นด้วยที่หาง่ายพวกวัสลีนหรือว่าเป็นพวก baby oil อย่างเงี้ยครับซึ่งสารที่แตกต่างกันเนี่ย
ครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อร่างกายมันก็ต่างกันด้วย
คุณหมอเคยเจอเคสที่แบบ หนักๆเลยไหม
หนักๆเลยก็มีครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ระยะเวลาของการฉีดเข้าไปช่วงต้นนะถ้าสมมติฉีดเข้าไปใหม่ๆเนี่ยมันจะมีการกระตุ้นการอักเสบขึ้นมา
อืม อืม
ทำให้อักเสบติดเชื้อได้นะครับส่วนในบางรายเนี่ยที่ฉีดไปสักระยะหนึ่งมันจะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มคงที่แต่สารเนี่ยมันจะเริ่มกินผิวขึ้นมาเรื่อยๆสุดท้ายผิวหนังที่โดนสารกินพวกนี้ครับเราจะเก็บไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้การผ่าตัดหรือการไปเย็บเนี่ยมันไม่ติดเนาะสารมันคือทิ้งไว้นานเนี่ยสารมันกินผิวไปเรื่อยๆมันแทรกเข้าไปอยู่ระหว่างเซลล์ของเราอย่างเงี้ยครับมันจะยิ่งแย่ลงและสุดท้ายเนี่ยพอผ่านระยะเวลามาสักระยะหนึ่งมันจะอักเสบอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้จะยากแล้ว
ครับ อืม อืม
ครับผม
นี่นะคือคำเตือนของคุณหมอนะฮะ
ครับ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับ
นะครับ